คลิปนี้จะเป็นการประยุกต์ใช้ VLOOKUP ให้ค้นหาค่าจากหลาย ๆ ชีตพร้อมกันนะครับ โดยชีตที่เราจะค้นหาข้อมูลนั้น เรามีการเขียนไว้ก่อนนะครับ ที่คอลัมน์ G และข้อมูลในแต่ละชีตเรานั้นนะครับ เริ่มตั้งแต่คอลัมน์ A จนกระทั่งถึงคอลัมน์ C ครับ คอลัมน์ A นั้นเป็น Product คอลัมน์ B เป็น Quantity คอลัมน์ C เป็น Amount นะครับ โดยเราจะ look up Product แล้วก็นำ Quantity และ Amount มาแสดง เราจะเริ่มเขียน VLOOKUP ที่ B2 ดังต่อไปนี้นะครับ เท่ากับ VLOOKUP ค่าที่เราจะ lookup ก็คือ A2 ตอนนี้เรากดแป้น F4 ไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะล็อกคอลัมน์ A เอาไว้ ถัดมาจะเป็น Array Table Array นะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้ฟังก์ชันอื่นเข้ามาช่วย นั่นคือ INDIRECT ครับ INDIRECT และตามด้วย INDEX ครับ INDEX อะไร INDEX ให้เราเป็นลากคลุม ข้อมูลที่เป็นชื่อชีตทั้งหลายนะครับ แล้วก็กดแป้น F4 เพื่อจะล็อกเซลล์ด้วย เครื่องหมาย and นะครับ แล้วก็ double quote เครื่องหมายตกใจ ต่อไปนี้ก็จะเป็นช่วงเซลล์ที่ต้องการจะนำมาใช้ใน VLOOKUP นะครับ ข้อมูลของแต่ละชีตจะเริ่มตั้งแต่ A2 จนกระทั่งคอลัมน์ C สุดท้าย ปัจจุบันนี้คอลัมน์ C ของเรามีแค่ไม่กี่บรรทัดนะครับ เราสามารถที่จะใส่เผื่อเอาไว้ได้ จนกระทั่งครอบคลุมถึงข้อมูลที่จะมีได้นะครับ จากนั้นใช้ MATCH เข้ามาช่วยครับ MATCH อะไร MATCH ค่า true MATCH จากไหน MATCH จาก count if นะครับ count if อะไร count if indirect อีกทีหนึ่งนะครับ indirect อะไร indirect ชีตทั้งหลายของเรานะครับ ล็อกเอาไว้ด้วย แล้วก็เชื่อมด้วยคอลัมน์ที่เราต้องการจะเปรียบเทียบข้อมูลใน A2 ถึง A100 ของแต่ละชีตนะครับ ส่วนประกอบถัดไปจะเป็นส่วนประกอบของ count if นะครับ เป็นการนับว่ามี A2 อยู่ในแต่ละชีตหรือไม่ ถ้ามีมันจะต้องมากกว่า 0 เราจะนำผลลัพธ์ของ count if นั้นนะครับ ไปใช้อีกทีด้วย MATCH นะครับ ถ้ามันมากกว่า 0 จะเป็น true ถ้าไม่มากกว่า 0 จะเป็น false MATCH ก็จะไปหาว่า true อยู่ณตำแหน่งใดนะครับ MATCH จะเป็นการ MATCH แบบตรงตัว อันนี้ก็คือเรื่องของ MATCH จบไปแล้วนะครับ ถัดมาเราก็จะปิดฟังก์ชัน index ปิดฟังก์ชัน indirect ในส่วนของชุดสูตรที่จะนำมาช่วยฟังก์ชัน VLOOKUP นั้นจบแล้ว ส่วนประกอบที่เหลือจะเป็นส่วนประกอบของ VLOOKUP นะครับ เราจะ VLOOKUP โดยนำคอลัมน์ใดมาแสดง ให้เราระบุตรงนี้นะครับ คอลัมน์ที่เราจะนำมาแสดงตอนนี้เราจะไม่คีย์ลงไปตรงๆ แต่เราจะใช้ฟังก์ชันเข้ามาช่วย นั่นคือฟังก์ชันคอลัมน์นะครับ คอลัมน์ไหน คอลัมน์ตั้งแต่ A1 จนถึง B1 นะครับ เราปิดวงเล็บแล้วก็มาล็อกเซลล์โดยล็อกที่คอลัมน์ A นะครับ ล็อกที่คอลัมน์ A เพื่อที่ว่าเวลา Copy ไปทางด้านขวานั้นคอลัมน์ A จะไม่เปลี่ยนนะครับ ถัดมาจะเป็นส่วนประกอบสุดท้ายของ VLOOKUP ก็คือการ match ให้ match แบบตรงตัวนะครับ ชุดฟังก์ชันทั้งหมดจะมีแค่นี้นะครับ ให้เรากดแป้น Ctrl Shift ค้างไว้แล้วก็ Enter นะครับ เป็นการกดแป้นแบบ Array ตอนนี้เราจะได้คำตอบแล้วนะครับ เราลอง Copy ไปที่คอลัมน์ 4 ว่ามันจะเป็นคำตอบไหมนะครับ Product 23 นะครับ มี Quantity เป็น 8 มี Amount เป็น 443 เราลองไปดูกันนะครับว่า Product ที่ 23 นั้น Quantity เป็น 8 และมี Amount เป็น 443 ใช่หรือไม่ ถูกต้องนะครับ เราลองเปลี่ยนเป็น Product อื่นบ้างนะครับ เช่น Product ง่ายๆเลยนะครับ Product 2 Product 2 นั้น Quantity เท่ากับ 2 Amount เท่ากับ 390 ใช่หรือไม่ Product 2 อยู่ที่ชีต2ครับ Quantity เท่ากับ 2 Amount เท่ากับ 390 ถูกต้อง คลิปนี้จะเป็นการใช้ VLOOKUP ในขั้นสูงสุดนะครับ ก็คือ Lookup ไปยังหลายหลายชีตพร้อมกันในคราวเดียว แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ